สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงอาราดา ทรัพย์ศิริไพบูลย์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนสามเสนวิทยาลัยค่ะ ในคลิปนี้หนูจะขอนำเสนอโครงงาน วิทยาศาสตร์เยาวชนไทยกู้ภัยโควิด ในหัวข้อล้างมือหยุดเชื้อเพื่อพวกเราค่ะ จริงๆ ล้างมือหยุดเชื้อเพื่อป้องกันโควิด -19 ในครอบครัว แต่เมื่อได้ผลดีแล้วจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเราทุกคนเลยค่ะ จากการอบรมออนไลน์ เราทราบว่าโควิดทำให้คนป่วยตายนับล้าน เชื้อจะแพร่ไปกับละอองฝอย และเข้าโดยตรงจากจมูก น้ำลาย อุจจาระ โดยเข้าทางปาก จมูก เยื่อบุตา โดยการสัมผัส ที่น่ากลัวคือ ผู้แพร่เชื้อแพร่ได้ตั้งแต่ระยะฟักตัวที่มีได้ถึง 27 วัน และการปนเปื้อนบนวัตถุที่อยู่ได้นานถึง 9 วัน โดยเชื้อยังไม่ตายค่ะ การป้องกันสำคัญสุดนะคะ มี 3 วิธีหลักๆ คือ 1. ใส่หน้ากากกันละอองฝอยเข้าหรือออก 2. เว้นระยะห่างไม่ให้ละอองฝอยมาถึงเรา อย่างน้อยต้อง 2 เมตรนะคะ 3. ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือสบู่ หนูจึงทำการทดสอบเพื่อจะเข้าใจการปนเปื้อนโดยติดตามสารเรืองแสง ดูละอองฝอยจากการไอจาม หนูสั่งอุปกรณ์ออนไลน์ราคารวมไม่เกิน 100 บาท ดูสิคะ โอ้โห ละอองไอจามของหนู ไปถึง 3 เมตรครึ่งเลยค่ะ โอ้โห ดูสิคะ หน้าหนูเลอะไปหมดเลยค่ะ ต่อมาคุณแม่เดินเข้ามาเพื่อมาเอาปากกาในห้องหนูนะคะ พอดูแล้วมือคุณแม่ก็เลอะไปด้วยเลยค่ะ คราวนี้มาดูกันต่อว่าหนูจะไปไหนนะคะ ลูกบิดประตูเลอะมากเลยค่ะ ทุกที่ที่หนูไปมันเลอะไปด้วยสารเรืองแสงหมดเลยค่ะ น่าตกใจมากค่ะ คราวนี้หนูจะมาล้างมือแบบปกติที่หนูทำนะคะ ไม่ได้ผลไม่สะอาดแล้วยังเลอะเหมือนเดิมเลยค่ะ คราวนี้เราก็รู้กันแล้วนะคะว่าปัญหาคือทำอย่างไรจึงล้างมือให้สะอาดเพียงพอ เพื่อจะป้องกันโควิด สิ่งที่หนูเลือกที่จะล้างมือคือสบู่นะคะ เพราะหาง่ายประหยัดและปลอดภัยและเราอยู่ที่บ้านด้วยค่ะ สมมติฐานคือถ้าล้างมือด้วยสบู่ 20 วินาที ตามขั้นตอนหน้าหลังปั้นโป้งปลายข้อ จะล้างได้ครบและสะอาดหมดจดค่ะ คราวนี้มาดูอุปกรณ์กันนะคะ ก็จะมีผงหรือครีมเรืองแสง ไฟฉาย UV น้ำล้างมือ และสบู่ค่ะ ราคารวมก็ไม่เกิน 100 บาทด้วยค่ะ หนูก็เลยออกแบบการทดลอง โดยมีตัวแปรต้นเป็นปริมาณสารเรืองแสงที่ป้าย สมาชิกในบ้าน และสถานที่ล้างมือค่ะ ตัวแปรตามคือความสะอาดหลังการล้างมือจากการฉายแสง UV ค่ะ ส่วนตัวแปรควบคุมคือเวลา 20 วินาที กับขั้นตอน 6 ขั้นตอนหน้าหลังปั้นโป้งปลายข้อค่ะ คราวนี้หนูก็จะมาล้างมือแบบมาตรฐานนะคะ
หลัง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  ปั้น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 โป้ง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 ปลาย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 
ดูสิคะ คราวนี้มือหนูสะอาดเลยค่ะ หนูก็เลยออกแบบโปสเตอร์ เพื่อจะมาวางและแปะไว้ในห้องน้ำทุกห้องน้ำในบ้าน เพื่อจะมารณรงค์การล้างมือที่สะอาดและถูกต้องค่ะ คุณแม่ก็ล้างมือตามวิธีของหนู หน้าหลังปั้นโป้งปลายข้อค่ะ แล้วก็ล้างน้ำค่ะ มือสะอาดค่ะ คราวนี้มาลองในอีกห้องน้ำหนึ่งนะคะ หน้าหลังปั้นโป้งปลายข้อ แล้วก็ล้างน้ำค่ะ ก็สะอาดเหมือนกันค่ะ คราวนี้ก็มาลองในห้องน้ำชั้นบนนะคะ หน้าหลังปั้นโป้งปลายข้อ ดูสิคะว่าจะสะอาดไหม โอ้โห สารเรืองแสงไหลลงไปด้วยเลยค่ะ สะอาดค่ะ จากผลการทดลองจะเห็นได้ว่าการล้างมือที่อ่างล้างมือ 1 2 และ 3 โดยคุณพ่อคุณแม่และหนูต่างสะอาดหมด ไม่พบคราบสารเรืองแสงที่ติดบนมือหลังการล้างมือเลยค่ะ จึงสรุปผลการทดลองได้ว่า เราล้างมือที่ไหนโดยใคร ถ้าล้างมือตามขั้นตอน 20 วินาทีก็จะสะอาดหมดจดค่ะ ขอขอบคุณสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวมหาวิทยาลัยมหิดล คณะแพทยศาสตร์รามาธิบดี อาจารย์ทุกท่าน และพี่ๆ ที่ให้ความรู้และคลิปจาก YouTube ที่หนูลงลิงก์ไว้นะคะ รวมทั้งคุณแม่ซึ่งเป็นตากล้องและหนูเองที่สร้างสรรค์ผลงานขึ้นมานะคะ และโดยเฉพาะแอป KineMaster ที่ทำให้หนูสามารถรวบรวมคลิปวิดีโอเข้ามาด้วยกันได้ค่ะ หนูหวังว่าสื่อที่ทำจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเราทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ